มาแกะ Miko อยากได้หมีกับ secret มาทำไม มี อยากได้ตัวนี้ มาดูกันว่าจะได้อะไร ที่ Miko สัตว์วันเกิดตุ๊กตาตกแต่งกล่องตาบอด แกะข้างบนนะแม่น้อย ลุ้นกัน ขัดใจมาก
ก็ ไม่สิ
อยากได้หมีอ่ะ มีอะไรบ้างนะ อยากได้ตัว
ต้องทำ
กระต่ายสี มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร น่ารัก
ไม่ขอดูหน่อย
น่ารักอ่ะ น่ารัก
ได้ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ Happy Goose ได้ตัวที่หนูอยากได้เลย ตัว Party Mouse
ขนมเลย
หนูเหรอ
ขนมเปรี้ยว
หนู หนู น่ารักขยับตาด้วย อาจจะขยับตาได้ทุกตัว